ให้ดูนะ ให้ดูนะทุกคน เนี่ย เขาจะเดิน เขาจะเดินรอบห้องเนี่ย เขาจะเดินทั้งเนี่ย กว่าเขาจะนอนนะคะ เขาก็จะเดินของเขาเนี่ย วนทั่วห้องเนี่ย เจ้าตัวเนี้ย ตัวอื่นเขานอนนิ่งนอนเล่นกัน เนี่ย มีข้าวคั่วเนี่ย เนี่ย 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 ไปละ เดินอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้ว เนี่ย วน คือ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูนะคะ ตามอ่ะ คือยังไงลูก คือมันยังไง อีกสองตัวเขาก็นอนนิ่งนะ เขาก็นอนของเขาอยู่ดีๆแต่ตัวเนี้ย เนี่ย เดินเนี่ย เนี่ย อ่ะ ดูสิ เนี่ย อยากออก อยากไป คืออยากเที่ยว เขาก็รู้แล้วค่ะว่าเขาออกไม่ได้หรอก เพราะแม่ไม่ได้ให้ออกนะคะ กลางคืนอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดู อันนี้ลูกๆเขานะคะ เขาก็นอนกันเนี่ย นะ ที่นอนเขาก็มี เขาก็นอนเล่นกันตรงเนี้ย แต่เจ้าแม่เนี่ย เจ้าแม่ข้าวคั่วเนี่ย จะเดิน เดิน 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 เดินจนแม่เวียนหัวหมดแล้วเนี่ย